เราต้องอยู่ฐานทัพ จะรอดเหรอ นั่น นั่นมันคืออะไรนั่นน่ะ ฉันรู้ มันคือพวก เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่นี่ จัดการมัน เป็นไรเหรอ ให้ฉันที ฉันขาหัก ช่วยไปโรงพยาบาลที โอเค เดี๋ยวพาไป สวัสดีไอ้พวกโง่ ติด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 หายตัว อ้าว มันหายไปไหนหมดแล้ววะ แล้วเพื่อนฉันล่ะ ไม่ มันไม่จริง เพื่อนฉันตายไปแล้วเหรอ เอ๊ะ มีใครอยู่นะ กิบิดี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  เออ เข้ามาได้แล้วแหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว